ความเชื่อเดิมเกี่ยวกับมือใหม่ไลฟ์สดไม่มีคนดู คุณคือคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เพิ่งเริ่มกดปุ่มไลค์แล้วพอกดปุ่มไลค์ไปเฮ้ยทำไมไม่มีคนดูในไลฟ์ของฉันเลยเฮ้ยฉันคงไม่ใช่แล้วแหละเฮ้ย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 นะคะแล้วเสียงในหัวก็จะบอกคุณว่าคุณนั้นนะคะไม่ใช่ดาราคุณนั้นไม่เหมาะกับการไลฟ์สดแล้วความสุดท้ายค่ะทำให้คุณนะคะไม่มีความสุขกับการออกมาหน้ากล้องสุดท้ายคุณก็บอกว่า bye bye การไลฟ์สดคงจะไม่ไม่ใช่ฉันแล้วในการสร้างตัวตนนะคะวันนี้นะคะครูตุ๋ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยเป็นเหมือนคุณนะคะเคยมีความรู้สึกเหมือนคุณเลยค่ะครูตุ๋ยนะคะช่วงที่ออกมาไลฟ์สดใหม่ๆนะคะคาดหวังค่ะแล้วคิดว่าเรานั้นนะคะพอเรากดปุ่มไลฟ์ไปแล้วจะต้องมีคนดูเข้ามาในไลฟ์สดเราเยอะแยะมากมายแน่นอนเพราะเราเคยพูดเก่งมาก่อนแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ คนไม่มีคนเข้ามาดูในไลฟ์ของฉันเลยนะคะแล้วครูตุ๋ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีไม่ไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองคงไม่ใช่แล้วแหละคงไม่สนุกแน่นอนกับการที่ออกมาอยู่หน้ากล้องคงไม่ใช่เราแน่นอนสุดท้ายค่ะครูตุ๋ยนะคะก็ลองมาศึกษาดูมาปรับแก้กลยุทธ์ดูอ๋อตอนนี้ฉันเป็นมือใหม่ พอตีแตกว่ามือใหม่นั้นนะคะเราต้องทำอะไรก่อนก่อนที่เราจะเชี่ยวชาญแล้วกลายเป็นคนที่ไลฟ์สดเก่งอ๋อชั่วโมงบินฉันยังน้อยอยู่และตอนนี้ฉันเป็นมือใหม่แล้วมือใหม่ต้องทำอะไรล่ะอ๋อ มือใหม่นั้นนะคะอันดับแรกเลยค่ะเราต้องคุ้นชินกับการออกกล้องก่อนเราต้องมีความสนุกกับการออกกล้องก่อนนั่นก็คือพาตัวเองอะค่ะออกมาอยู่หน้ากล้องออกมาสม่ำเสมอนะคะออกมาอย่างเป็นนิสัยแล้วก็เป็นวินัยอะค่ะแล้วเมื่อเราออกหน้ากล้องอย่างสม่ำเสมอมีวินัยในตัวเองเราจะรู้สึกคุ้นชินกับหน้ากล้องแล้วจะรู้สึกว่าเรามีความสุขในการออกหน้ากล้องเรารู้สึกรักตัวเองว่าเราคือดาราแล้วหลังจากนั้นนะคะจะทำให้เราอะค่ะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำไม่หยุดออกมาไลฟ์สดอย่างไม่หยุดนะคะเมื่อเราทำซ้ำๆในเรื่องเดิมๆแต่ความเก่งนี่สิคะความเชี่ยวชาญค่ะมันเพิ่มเติมขึ้นนะคะวันนี้นะคะเราเป็นมือใหม่เราก็ต้องทำบทบาทของมือใหม่ก่อนนั่นก็คือออกมาทำความคุ้นชินนะคะกับหน้ากล้องรักตัวเองในหน้ากล้องแล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเก่งพอ expert พอนะคะผู้คนนะคะเขาจะหลั่งไหลเข้ามามาในไลฟ์ของคุณอย่างแน่นอนขอให้คุณยืนหยัดนะคะต่อการไลฟ์สดนะคะใครคิดว่าได้ไอเดียนี้พิมพ์คำว่าได้ค่ะครูตุ๋ย Life Expert ค่ะ